ลำโพงพกพาไซส์ หกจุดห้า นิ้ว พลังเสียง เก้าสิบ วัตต์จาก Peavey มีแบตในตัวอยู่ได้นาน สิบ ชั่วโมง มากับ สี่ Channel Input พร้อม อี คิว Reverb และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และนี่คือ Peavey Solo Portable พี เอ ครับ
Music Arms
Peavey เป็นแบรนด์เครื่องเสียงจากอเมริกาที่อยู่ในวงการมานานมากครับ นอกจากแอมป์แล้วเนี่ยก็ยังมีproduct ในฝั่งของ Live Sound ที่ถูกใช้ทั้งในซีเกมที่มาเลเซีย ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ สนามอัมสเตอร์ดัมอารีนาเลโกแลนด์ที่ญี่ปุ่น และสนามบินชั้นนำอีกมากมายครับทำให้เราเนี่ยมั่นใจในคุณภาพของ Peavey ได้เลย ในปัจจุบันเขาก็ยังผลิตสินค้าต่างๆ ภายใต้มาตรฐานเดิมครับ และสำหรับรุ่นนี้เขาย่อพลังมาให้อยู่ในไซส์พกพาที่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยครับ จุดเด่นแรกของเขาเลยนะครับก็คือมีแบตเตอรี่ในตัว ไม่ต้องเสียบปลั๊กเราก็สามารถใช้งานเขาได้ครับ ใช้ต่อเนื่องได้ สิบ ชั่วโมง และการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ แถมยังมี Mixer on board มาให้ใช้งานถึง สี่ Channel ครับผม ประกอบด้วย สอง Channel แบบ Combo Jack ครับที่สามารถใช้งานได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ และ ที เอส นั่นเองนะครับ และ Channel สาม สี่ เนี่ยก็จะเป็นแบบ ที เอส ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง หรือว่าสายแจ็คกีตาร์ถัดมาที่ปุ่มด้านบนนะครับผมสำหรับ Channel หนึ่งเนี่ยจะมีเป็น Priority นะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆสำหรับ ดี เจ หรือว่า เอ็ม ซี นั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเปิดเพลงเนี่ยแล้วเรากดปุ่มนี้ เมื่อเราพูดไปที่ไมค์นะครับผมเสียงเพลงจะลดลงอัตโนมัติ และกลับมาใหม่เมื่อเราหยุดพูดนั่นเองครับ ถัดมาที่ สอง ปุ่มด้านบน Channel สาม และ สี่ นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเพื่อกดให้สัญญาณเนี่ยเข้ากับสิ่งที่เราเสียบเข้ามานะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า จี ที อาร์ ก็คือกีตาร์นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เสียบกีตาร์เข้ามานะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย เพื่อให้เขาเนี่ยรับสัญญาณได้ถูกต้องกับสิ่งที่เราเสียบมานั่นเองครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูที่knob ของแต่ละ Channel ที่เขามีมาให้ดีกว่านะครับผมสำหรับแถวแรกเลยนะครับจะเป็น volume ที่สามารถควบคุมได้อิสระตั้งแต่ Channel หนึ่งถึงสี่ นั่นเองครับ ต่อมานะครับที่แถวที่ สอง จะเป็นภาค อี คิว นะครับหรือว่าการปรับย่านความถี่ของเขานั่นเอง สิ่งที่พิเศษเลยนะครับจะอยู่ที่ Channel หนึ่ง กับ สองเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Morph อี คิว นะครับก็คือเมื่อเราบิดไปทางซ้ายนะครับหรือว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับตรงนี้จะเป็นการลดย่าน low ที่ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมและเมื่อเราหมุนมาทางขวานะครับของ Channel ที่ หนึ่ง และ สอง จะเป็นการเพิ่มย่าน High ที่ สี่ เค นั่นเองครับก็ถ้าเกิดคิดง่ายๆนะครับผมหมุนไปทางซ้ายเนี่ยก็จะลดความมัวความอึดอัดของเสียงนะครับผมแต่ถ้าเราหมุนมาทางขวานะก็จะเพิ่มความชัดเจนแล้วก็ความสว่างให้กับเสียงไมค์ที่เราเสียบเข้าไป หรือว่าเสียงเครื่องอื่นนั่นเองครับถัดมาที่ อี คิว ของ Channel สาม และ สี่ นะครับตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าเราหมุนไปทางซ้ายหรือว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับจะเป็นการลดทั้งย่านเบสและแหลมนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเราหมุนมาทางขวา หรือว่าตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มย่านเบสและแหลมนะครับผมจะเป็นการเพิ่มคล้ายๆกับลักษณะปีกนกนั่นเองครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย Channel สาม และ สี่ นะครับก็จะไม่พ้นเบสกีตาร์นะครับหรือว่าจะเป็นกลองไฟฟ้านะครับการที่จะเพิ่ม อี คิว แบบนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับเครื่องดนตรีที่เราใช้งานอยู่แล้วนั่นเองครับถัดมานะครับจะมี Reverb มาให้ใช้งานในทุก Channel เลยนะครับเราสามารถเพิ่มและลดได้ที่ด้านหลังของเขาตรงนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองกันตอนช่วงท้ายแล้วกันนะครับว่าเสียง Reverb ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถัดมาที่ knob ด้านบนนะครับจะประกอบไปด้วย Cosmos ตรงนี้นะครับแล้วก็ Master Volume ความดังรวมของลำโพงนะครับและสอง knob ด้านบนนี้นะครับผมขอพูดถึง Cosmos ก่อนละกัน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มย่านเสียงแหลมนะครับผมสามารถปรับได้ตามการใช้งานของเราหรือว่าสถานที่ที่เรานำไปใช้งานเลยนะครับผมจะทำให้เสียงของเขาเนี่ยมีความเปิดขึ้น แล้วก็ได้ยินเสียงย่าน high ที่ชัดขึ้นได้มิติมากขึ้นนั่นเองครับถัดมาที่ Master นะครับจะเป็น knob สำหรับ volume รวมที่ออกมาจากเจ้าตัวลำโพงนี้เลยนะครับถ้าเราปิดไปก็จะไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยนั่นเองครับและ สอง ปุ่มด้านซ้ายบนนี้นะครับผมเมื่อต้นคลิปเนี่ยผมก็ได้บอกไปว่าเจ้าตัวนี้รองรับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับผมสำหรับปุ่ม pair เนี่ยใช้เพื่อที่เราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนั่นเอง หรือว่าเป็นการให้เขาเนี่ยค้นหา Bluetooth กันให้เจอนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านซ้ายที่เขียนว่าลิงก์ตรงนี้นะครับก็อีกหนึ่งความสามารถของเจ้า Peavey Solo นะครับถ้าเกิดเรามีเขาสองใบนะครับผมเราสามารถ ทำให้เขาเนี่ยลิงก์กันแล้วก็เป็นแบบ Stereo Wireless ได้นะครับผมแต่ว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยจะใช้ได้กับการเปิดเพลงผ่าน device ต่างๆเท่านั้นนะครับ จะไม่เชื่อมกับมิกเซอร์ด้านหลังตัวลำโพงนั่นเองนะครับผมสำหรับ Wireless Stereo ของเขา และที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมว่าเราชาร์จเต็มหรือยังหรือว่าใกล้หมดหรือยังนะครับผมถัดมาก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่อง และตรงนี้จะเป็นการเชื่อมต่อเพื่อชาร์จไฟนะครับหรือว่าเสียบไฟใช้งานกับสาย เอ ซี ที่ให้มานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขากันเลยดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างสำหรับกำลังขับสูงสุดของตัวนี้นะครับทำได้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ ดอกวูฟเฟอร์ หกสิบ วัตต์ และ tweeter สามสิบ วัตต์นั่นเองครับและขนาดดอกลำโพงของเขานะครับวูฟเฟอร์จะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว กับ tweeter สองจุดห้า นิ้ว สาม ตัวนั่นเองครับตัวนี้สามารถทำความดังได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล เอส พี แอล peak และรองรับช่วงความถี่ที่ เจ็ดสิบสี่ เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ครับความพิเศษของตัวนี้นะครับผมก็คือในเรื่องของการวางดอกลำโพงเนี่ยเขาใช้วิธีการวางแบบ coaxial นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็คือการวางดอกเสียงกลางและเสียงแหลมในตำแหน่งเดียวกันครับทำให้เสียงออกมาแน่นชัด และคำว่า coaxial เนี่ยก็มาจากคำว่า co ที่แปลว่าร่วมกันและ axial ที่แปลว่าแกนนั่นเอง ก็หมายถึงดอกลำโพงที่ตั้งอยู่ในแกนเดียวกันนะครับทำให้ย่านเสียงต่ำกลางแหลมเนี่ยออกมาจากตำแหน่งเดียว ให้เสียงที่โฟกัส แล้วก็เหมาะกับลำโพงพกพามากๆครับ และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ของเขาเนี่ยรองรับ เอ ทู ดี พี ด้วยนะครับ ก็คือการส่งเสียงแบบสเตอริโอคุณภาพสูง หรือว่า Advanced Audio Distribution Profile นั่นเองครับ และสุดท้ายครับด้วยความที่เขาเป็นลำโพงพกพาเนี่ยน้ำหนักรวมของเขาอยู่ที่ เจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น จะงานพูดงานแต่งงานบุญ ตั้งแคมป์เปิดหมวก หรือว่าตกหมึก และอยากฟังเพลงชิลๆข้างนอกเนี่ยรุ่นนี้ก็ไปกับเราได้ทุกที่เลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเขากันเลยดีกว่านะครับ ทั้งเสียงเพลงและการเล่นรวมวงเนี่ยเขาจะให้เสียงยังไงบ้างไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ให้สายเน้นเพิ่นจ้องหน้า วสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งหาย เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
คงเคว้งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนกายยังเคลื่อนไหวใจยังคงติด อยู่ในวันเก่าๆเพ้อเจออยู่ตรงนี้ว่ายังมีเราตื่นในตอนเช้ายิ้มเพียงลำพัง ทั้ง น้ำตา
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน
ใจลงมือสักทีแต่เธอไม่รู้วิธีที่จะรัก ด้วยคำที่ทางหัวใจหรือเพียงแค่บอกมาเลยว่าหมดใจ เธอไม่เคยรักฉันบอกบอกถ้าไม่ได้รักกันก็อย่ากอดกันเลยหรือเป็นห่วงเป็นใย ฉันต้องการความรักแท้จริงจากใจ ไม่ใช่แค่คำว่ารักปลอมๆจากใคร
Uh, yeah, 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 uh, yeah. Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most.
And hey, would you like to look outside sometimes? I'm just with my friends online, and there's things we like to change. Next thing you'll find you're reading about yourself on a plane, fame, what a shame. Oh, well, just keep licking, licking, licking.
เธอไปไม่ลาสักคำ ไม่ทันได้เตรียมใจ มันกินมันนอนไม่ได้ น้ำตาลยังขมปาก ทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตาย ดังเสือที่มานหมดสิ้นลาย เจ็บมาจนถึงวันนี้ ถ้าเธอไม่รังเกียจกัน พาเขามาด้วยเลย มาคุยกันแบบเปิดเผย เรื่องเธอกับคนนั้น มีคำถามเดียวที่อยากจะถาม ว่าเขาสมควรแค่ไหนกัน เข้ามาแย่งเธอจากฉัน ที่เก่าเจ้าเดิม ให้มาเจอ ขอให้เธออย่าลืมนัด เลี้ยงส่ง ให้ความปวดร้าว ความเศร้าทำเอาเจ็บ เลี้ยงส่ง ให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ ขอให้เธอโชคดีพ้นจากคน คนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง ทำไมน่าเศร้าอย่างนั้น งานเลี้ยงต้องเลิกลา เรื่องเราไม่ใช่ปัญหา เพราะเธอยังมีเขา ไม่ควรเศร้าใจเธอเลือกจะไป ก็ขอให้เธอได้รักกัน ให้นานกว่ารักฉัน กับฉันฉัน ที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอ ขอให้เธออย่าลืมนัด เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าว ความเศร้าทำเอาเจ็บ เลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกัน นนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันฉัน ฉันจะจ่ายเอง หน้าอย่างฉัน ฉันรู้ตัวเองดีไม่มีวัน อย่าฝันให้มันเกินไม่มีทาง แต่หัวใจมันยัง ไม่ยอม ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่าคำว่ารักจากคนนี้ คนอย่างฉันมันก็ดีแต่รักเธอ ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ กลับมารักคนที่รักเธอเกินใคร อย่างฉัน
โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ๆวง iBoss เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวรบกวนพี่ๆแนะนำตัวทีละคนสักหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมบอสหรือว่าคนอื่นเรียกว่าพี่อำนาจเป็นนักร้องนำครับ
สวัสดีครับอาร์มครับมือกลองครับ
สวัสดีครับ ผมโน้ตครับมือเบสครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์ครับมือกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับ ผมปูครับ sound engineer วง iBoss ครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ Music Arms นะครับได้มีโอกาสนะครับชวนพี่ๆวง iBoss เนี่ยมาทดลองเจ้า Peavey Solo Portable พี เอ กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของพี่ๆนะครับว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับทั้งนักร้องแล้วก็ในเครื่องดนตรีต่างๆรวมถึงวันนี้ผมก็ชวนพี่ Sound N มาร่วมคุยกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเริ่มจากพี่บอสก่อนเลยแล้วกันนะครับก็
ครับ ก็ ส่วนตัวผมผมลองใช้ คือตอนแรกอะเราเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมา test ลำโพงกัน แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นเป็นลำโพงเดี่ยว ตัวเดียว แล้วตอนที่ sound check ซึ่งมันได้เสียงที่ค่อนข้างธรรมชาติ กับลำโพงตัวเดียวนะครับ ตอนที่ first impression แรกคือมันค่อนข้างธรรมชาติ กับลำโพงกับตัวแค่นี้ กับเสียงผม ซึ่งมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะแหลมมาก ๆ แต่ว่ามันได้เสียงที่ธรรมชาติมาก ๆ คือเราจะเคยเห็นลำโพงตามตลาดที่แบบว่าแถวตลาดแถวบ้านเราจะชอบมีกันอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นลำโพงที่ผมเป็นคนเสียงแหลมอยู่แล้ว และมันจัดการเสียงแหลมได้ไม่ดี ซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกกังวลว่าตัวแค่เนี้ยมันจะทำให้เสียงผมมันแฉะหรือเปล่า แต่พอได้ปุ๊บรู้สึกว่าเบสกลางแหลมมันทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็พอถึงในตอนที่มันเป็น full band ด้วยความที่เรานักดนตรีอะเนาะเราก็จะเคยชินกับการมีลำโพงที่เป็น แอล อาร์ ซ้ายขวา ซึ่งแต่นี่มันคือตัวเดียวตั้งอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยตอนที่เราร้องไปด้วยอะผมก็รู้สึกว่ามันจะสามารถแยกชิ้นได้อย่างไรหรือเปล่า ซึ่งสรุปแล้วพูดแบบไม่อวยก็คือทำได้ดี สมฐานะ ใช้คำว่าสมฐานะด้วยหน้าตาแล้วมันเป็นลำโพงที่ผมว่าสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์เห็นเห็นเมื่อกี้เห็นกระซิบแอบบอกว่ามีถ่านในตัวด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีไฟก็
ใช่ครับมีแบบ ใช่
ก็เล่นได้ก็ถือว่า
ใช้งานได้ สิบ ชั่วโมงต่อเนื่องกันนะครับ
สิบ ชั่วโมง
ใช่
ก็
<chuckles>
อะ สำหรับผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากคุ้มค่ามาก
อืม
ๆ เลยครับ
ครับผม แล้วเวลาตอนที่ร้องแบบเล่นรวมกันทุกเครื่อง พี่รู้สึกว่าแบบฟังเสียงร้องตัวเองยากไหมครับ เวลาที่มีเครื่องดนตรีอื่นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดลำโพงที่ที่ที่เขาไม่ได้เป็นการจัดการลำโพงได้ดีพอมันจะนัว มันจะฟังมันจะมั่วซั่วไปหมดเลย แต่ตอนนี้ layer มันชัดเจนมากครับ เสียงเสียงเบสที่กดลงต่ำได้ดีตรงกลางที่มันอยู่คงที่แล้วแหลมที่มันแบบ ที่มันเพิ่มความกว้างให้กับมันมากกว่าลำโพงตัวเดียวอะผมรู้สึกว่ามันกว้างมากแล้วก็เอาอยู่มากเลยครับ สบายมากเหลือๆเลย
โอเคครับผมก็อันนี้เป็นมุมของนักร้องนะครับเดี๋ยวถามพี่ๆนักดนตรีกันบ้างดีกว่าครับเดี๋ยวเริ่มจากใครก่อนดีครับพี่
อย่างไหมเนี่ย
อ่ะพี่มือกลองแล้วกันครับ
ครับก็เห็นด้วยกับพี่บอยครับว่ามันตัวเล็กเอาอยู่ แล้วก็มีแบตใช้ได้ สิบ ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าผมไปปาร์ตี้นี่ผมผมผมน่าจะร่วง <chuckles> ร่วงก่อนแบตหมดอีก สิบ ชั่วโมง ผมน่าจะเมาไปแล้วแหละ
หมายถึงร่วงก่อนลำโพงอีกใช่ไหม
ใช่ครับลำโพงก็ยังเสียงสดใสยังโอเคอยู่ครับ เมื่อกี้เล่นก็โอเคเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวถามพี่มือกีตาร์ต่อดีกว่าครับ
ส่วนตัวผมผมชอบ ผมชอบ character เพราะว่าวันนี้เอ่อตอนที่ลองใช้ผมลองใช้เฟกกีตาร์ single coil แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้บางไม่ได้บางอ่ะตอนแรกก็ตัวแค่มันจะอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเล่นมาจริงเอ้ยมันได้นะ แบบพอเราต่อเอฟเฟกต์อะไรเข้าไปด้วยแล้วซอฟต์มือมันชัดดีอะครับ
อ่ะเมื่อกี้พี่ก็ใช้เป็นตัว X ใช่ไหม
ใช่เป็นแม่ตีเอฟเฟกใช่ใช่แล้วมันก็มันน่าทึ่งตรงว่าตัวเล็กอะแต่ว่ามันทำไมมันถึงก็เออมีกำลังขับที่แบบเออฟังแล้วก็ใช้ได้เลยเล่นแล้วก็ชัดไม่ได้จมไม่ได้เบลออะไร
และ sound กีตาร์ที่ออกมาเหมือนกับตอนที่ปรับมาจากที่บ้านมากน้อยแค่ไหนครับ
เออเหมือนครับคล้ายๆกันเลยดีกว่าใช้คำว่าคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใช้กีตาร์หลักใช้เป็น single coil แล้วรู้สึกพอใจกับ sound ที่ได้ประมาณนี้นะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปที่พี่มือเบสบ้างดีกว่าครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนตัวผมเล่นเบสครับ วันนี้ผมเห็นเห็นเห็นเจ้าตัวเนี้ย แต่ตัวเล็กจะจะรับเบสได้ไหมนะครับก็ลองแบบเพิ่มเบสลองแก้ปรับเบสไม่เยอะก่อนเฮ้ยยังได้อีก ก็ลองหมด ทีนี้ทีนี้เราได้เบสเป็นลูก
โอ้
มามันมันมาประจำครับ
เหมือนแบบว่ามีเบสออกมาให้รู้สึกได้
ใช่มัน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 เป็นก้อนครับมันไม่เบลอร์
ไม่ต้องพึ่ง sub แล้ว
นั่นน่ะสิ
อา
แต่ว่ามันมันไม่เบลอครับมันเป็นก้อนมันมันเป็นลูกที่ผมผม preset preset จากเอฟเฟกมาว่าอ้อก้อนก้อนซาเบสเนี้ยที่ผมที่ผมทำไว้มันมาฟก
อา แล้วก็เมื่อกี้เหมือนเอฟเฟกต์ที่พี่ใช้จะเป็นตัว Douglas ใช่ไหมครับพี่
กายาครับ
มันก็แบบมีความ drive ที่แบบว่าออกมาชัดเจน
ใช่มีมันมีย่าน high แล้วก็ย่านเบสที่ที่เราทำไว้น่ะ
อา
ออกมาครบเลย
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมุมของพี่ๆนักดนตรีนะครับ เดี๋ยวไปฟังในมุมของพี่ๆ Sound Engineer บ้างดีกว่าว่า เมื่อกี้เนี่ยพี่เขาก็ได้มาลองปรับมาลอง balance ช่วยผมนะครับว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างปรับยากง่ายแค่ไหนครับพี่
อ่า สิ่งแรกที่เห็นลักษณะตัวตู้มัน เออ มันเล็ก มันเล็กดี แต่ที่คิดที่แรกแล้วมันเหมาะกับการเอาไป หนึ่ง เอาไป hang out สอง การ มันเหมาะกับการที่ เฮ้ย วงเราอะ เราติดเอาไปทัวร์แล้วไปทำ Live Session ได้ นอกสถานที่ได้ด้วยความที่ ที่ตอนบอกมาทีแรกว่ามีแบตเตอรี่อยู่ในนี้ แล้วมี แล้วมันสามารถอยู่ได้ถึง สิบ ชั่วโมง ซึ่ง เออ ถ้าเกิดแบบเราได้ไปทัวร์ตามสถาน สถานที่ต่าง ๆ แล้วเราได้ทำ Live Session ผ่านเจ้าลำโพงตัวเนี้ย เฮ้ย
จอดไหนก็ได้เลย
เออ จอดไหนก็เล่นได้เลย ขึ้นเขาลูกไหนเราก็จอดเล่นได้เลย โอ้
พกไปซ้อม
มันดีมากอา
อะไรอย่างงี้ได้ด้วย
หรือว่าใช้ซ้อมก็ได้
ลำโพงทำเพลง
ใช้ทำเพลงก็ได้ ก็ดีก็ได้ด้วย
แจ๋วเลย
เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องคือคือที่ที่วงเราจะแบบจะเล่นเล่นแบบไลฟ์สดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้เราก็มีปัญหาเรื่องเราไม่มีมอนิเตอร์
เออใช่
เราไม่มีมอนิเตอร์
ใช่
แล้วแล้วเราจะมีมอนิเตอร์ใช่เราจะมีแต่ที่ที่เป็นสตูดิโอของบ้านของแต่ละคนก็จะมีแต่แต่มันไม่สามารถยกไปได้เพราะมันคู่หนึ่งอ่ะแล้วมันตัวใหญ่เนี่ยต้องไปหาปลั๊กเสียบอีกมันมันหลายสิ่งครับซึ่งซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่า
ตอบโจทย์
แต่ตอนที่ที่ที่ผมดูตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเป็นลำโพงอเนกประสงค์แต่นี่คือมันใช้งานได้จริงใช้งานแบบระดับมืออาชีพได้แบบเหลือๆเลยอะเหลือๆเลย
แต่ก็ตามชื่อรุ่นด้วยนะ เพราะชื่อรุ่นเขาคือ Solo
โซโล่ครับ
โซโล่
ออกไปโซโลได้เลย ก็เรื่องฟังก์ชันการใช้งานที่ผมลองแบบลองปรับ อี คิว แล้วรู้สึกว่า อี คิว Channel หนึ่ง และ สอง เนี่ย ฟังก์ชันเขาออกแบบมาให้ตัว อี คิว เนี่ย ถ้าหมุนไปทางขวารู้สึกว่ามันจะ boost แถวๆแบบ สี่ เค หรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพอหมุนไปทางซ้ายอะ ตัวเข็มนาฬิกา รู้สึกว่ามันจะกดแถวๆเกือบๆ Mid Low ไปหา Low เพื่อแบบ เพื่อ เพื่อลดความอึดอัดอะไรบางอย่างลง ซึ่งผม มัน มันเป็นฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่า เออ ให้มาแค่เนี้ย แต่เพียงพอสำหรับการนำออกไปไปไปทำ
ตอนแรกเราแอบห่วงแอบห่วงว่าเฮ้ยแค่นี้มันจะเอาอยู่เปล่าวะ
เออมันจะกว้างไหม มัน เพราะเรา เราเคย ทุกทีเราใช้กันแบบ
เพราะเพราะเพราะเราเห็น knob knob ที่เขาบิดเอ้ยมันมันมีแค่ปุ่มเดียวมันจะยังไงวะ
เออมันจะเพียงพอกับเราไหม ทุกทีเราใช้กันแบบห้า band หก band อะไรเงี้ย
เห็นปุ่มเลย ต้อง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 ไปต้องไป close up ดูเลยนะว่ามันจะมีแค่คำว่า อี คิว แล้วว่าเฮ้ย อี คิว มันเจพอเข้าไปดูเฮ้ยตัวเม็ดเดียวอ่ะ อี คิว มีให้เราแค่เม็ดเดียวแล้วจะยังไงต่อวะอย่างเงี้ย
ซึ่งพอเราลอง หนึ่ง Channel ที่ หนึ่ง กับ สอง นะ พอเราลองลด Low ปุ๊บ เฮ้ย แต่ Low มันอยู่ แต่มันรู้สึกว่าความอึดอัดบางอย่างมันหายไป อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะไปทำอะไรแถว ๆ แบบ Mid Low ถึง Low อะไรแถวๆนั้นหรือเปล่า
ใช่เหมือนเขาคัดประมาณแบบช่วง สามร้อย สองร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้ครับพี่
อารมณ์ประมาณนั้นพี่ รู้สึกว่ามัน เฮ้ย Low มันไม่หาย แต่ความอึดอัดมันหายไป
อามันก็จะอยู่ใน
ออันเนี้ยอัน อันนี้รู้สึกว่าชอบ ชอบนะ
ครับผม เหมือน channel หนึ่ง กับ สอง เขาน่าจะเอาไว้ให้ใช้กับเสียงร้อง อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็น Combo Jack ด้วย ถ้ามันปรับกับเสียงร้องก็น่าจะเหมาะเลยครับ
อืม
ใช่ ส่วน สาม กับ สี่ มันก็จะเป็นการแบบเพิ่มทั้ง Low ทั้ง High
ใช่ไหม เพราะว่าเราลอง อี คิว ทั้ง channel ลอง เราลองสลับกันว่า อี คิว channel หนึ่ง กับ channel สี่ อะ มันปรับแล้วมันรู้สึกมัน มันไม่ ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่พอเป็น feeling ของ channel ที่ สี่ กับ สาม ใช่ไหม
ครับ
ที่เขาแบ่งมาที่เป็นแจ็ก อ่า T ที เอส Input ใช่ไหม
อาใช่ครับ
รู้สึกว่า เฮ้ย พอเราบิดไปทางขวาปุ๊บ รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเพิ่ม เพิ่ม color เพิ่ม color อารมณ์แบบฟีล ๆ แบบเพิ่ม เพิ่ม color ขึ้นมา
อาเหมือนแบบถ้าเป็นกลองไฟฟ้า อย่างเงี้ย ย่านที่เป็นคลิก ๆ หรือว่าย่านที่แอร์ ๆ ที่เป็นฉาบอะไรก็จะแบบเปิดขึ้นมาหน่อย
อา ๆ ๆ ๆเออๆใช่ๆๆ
อะไรอย่างงี้ อา
ๆ ๆ ๆ เหมาะกับเวลาที่แบบเราไปไลฟ์แล้วใช้ Pad อะ
ใช่
เข้า channel สามสี่
อืม
แล้วแบบปรับ อี คิว ง่ายเลยตัวเดียวเอาอยู่เลย
คือจริงๆมันคือมอนิเตอร์แหละ สำหรับผมอะมันคือมอนิเตอร์มันไม่ใช่ลำโพงพกพาอเนกประสงค์คือมัน เอ่อมันคือใช้งานได้จริงจริงๆเหลือๆเลย
มันใช้ใช่ แล้วก็มี Reverb มาให้ มาให้ทุก channel ใช่ แล้วก็ผมชอบฟังก์ชันพิเศษของมันอย่างหนึ่ง ผมขออนุญาตยก
ได้ครับ
ดูนะครับ
ได้เลยครับ
ไอ้เจ้า เจ้าตัว ขออนุญาต นะ
ได้ครับ
ไอ้ตัวเนี่ย ตัว ตัวอะไรนะ
Cosmos
Cosmos เนี่ย เฮ้ยตอนที่เราเล่นรวมกัน
ครับ
ใช่ไหม แล้วเราลองเพิ่ม รู้สึกว่าเหมือนมันเพิ่มมิติของ ของตัวเครื่องดนตรีอะ ทั้งหมดอะให้มันใหญ่
ตอนที่ตอนที่ตอนที่ได้รู้มาว่าไอ้ Cosmos เนี่ยเหมือนเหมือนเขาว่ามันจะเป็นการเพิ่มความสว่างใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเหมือนตอนที่เราลองเพิ่มกันอะเฮ้ยมันไม่ใช่สว่างนี่มันคือการเพิ่มมิติเพิ่มความกว้างขึ้นมากับลำโพงตัวเดียวอะมันกลายเป็นเสียงมันมันดูสว่างขึ้นมาดูคมดูมีปลายขึ้นมาเสียอย่างงั้นมันไม่ได้เป็นการเพิ่มความสว่างมันเป็นแค่เพิ่มเพิ่มความแบบความ world อะมันเป็นแบบ world มันฉันพอเพิ่มปุ๊บฉันดู world ขึ้นมาทันที
ฟีลฟีลฟีลๆประมาณนั้น ฟีล ๆ ประมาณนั้น
เพราะว่าเสียงผมมันแหลมไง
อา
ผมต้องบอกว่าผมสิ่งที่ผมห่วงมากที่สุดก็คือกลัวมันกลัวความแผดของลำโพงตอนแรกเขาจะเพิ่มเอ๊ะเราแอบห่วงว่าเฮ้ยมันจะไหวเปล่าวะกลายเป็นมันมันไม่ได้เป็นการเพิ่มแหลมเสียเสียจนน่าตกใจแต่มันกลายเป็นการเพิ่มความสว่างเพิ่มเพิ่มความคมมิติบางอย่างขึ้นมาซึ่งผมรู้สึกว่ามัน
ครับ
work เก๋ good มาก <chuckles>
เหมือนเป็นแบบ character color เฉพาะตัวของเจ้า Peavey อยู่แล้วด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมถามอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เป็นลำโพงพกพาที่แบบมี สี่ Input พี่ ๆ รู้สึกว่ามันเอาไปใช้งานแบบไหนได้บ้าง ถ้าแบบต้องเอาไปใช้จริง ๆ ในมุมของนักดนตรี อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าในมุมของมือกลองก็คงจะเป็นคาราโอเกะเท่านั้นครับ
ชอบร้องคาราโอเกะ
ชอบไปคาราโอเกะ
ครับผม
ถ้าถ้าในมุมผมนะครับถ้ามุมผมนะมุมผมผมรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ในการใช้เป็นแบบ band มาเสียบ สี่ทีละลายแล้วมา balance ผมว่า แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอา แอล อาร์ มาใส่ตรงเนี้ยเหลือเลย เพียงพอต่อการเป็นมอนิเตอร์ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าผมรู้สึกเอาง่ายๆนะนี่ผมพูดเลยถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะจัดงาน meeting สักแล้วขาดมอนิเตอร์ก็คงจะเอาตัวนี้ไป ถ้า Music Arms เขาให้อะจัดงาน meeting แฟนคลับเป็นงานเล็กๆครับ ประมาณเหมือนเหมือนที่ซ้อมกันเมื่อกี้ฮะเหมือนที่ซ้อมกันเมื่อกี้ก็คงจะเอาเป็นตัวนี้แหละครับมาเป็นมอนิเตอร์เล่นให้แฟนคลับฟัง
พูดถึง พูดถึง meeting อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาให้มาคือมันสามารถลิงก์กับอีกตัวหนึ่ง
เข้า เป็นไง เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ได้เป็น แอล อาร์
อุ้ยต้องขอบ
ของใคร
ขอบคุณ Music Arms ไว้ก่อนเลย
ขอบคุณ
ที่สนับสนุนเรา
ขอบคุณนะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถามว่าเราจะไปทำฟังก์ชันไหนก็คงจะเป็นงาน meeting เราแหละ
นึกว่าไอ้นี่เป็นคนเดียวเป็นทั้งวงเลย
เป็นทั้งวงเลย
แอล อาร์กดปุ่มหนึ่งเลยฮะ
ครับ
ใช่เป็นมันเป็นแบบลิงก์บลูทูธใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเหมือนถ้าถ้าเป็นฟังก์ชันลิงก์อะครับพี่มันจะลิงก์แค่บลูทูธที่เราเปิดเพลงแต่ว่าในส่วนของ Input ที่เราเสียบเนี่ยมันจะไม่มาด้วย
มันจะไม่ลิงก์แต่ว่ามันแค่เพิ่มลำโพงขึ้นไป
ใช่ๆๆใช่ครับใช้ได้กับการเปิดเพลงอะไรอย่างงี้
อื
อ๋อ
ม
ในแบบว่างานปาร์ตีหรือว่างานอิเวนต์ต่างๆหรือว่างาน
อันนะใช่เลย
เพราะว่า
คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
คาราโอเกะแน่นอนนั้นห่วงเกิดขึ้นแน่นอน
โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆวง iBoss มากๆนะครับผมที่ได้มา
ขอบคุณครับ
test ลำโพง Peavey Solo Portable พี เอ กับพวกเรา Music Arms นะครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆฝากผลงานสักหน่อยดีกว่าว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากไปตามดูพี่ๆนะครับมีช่องทางไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เราก็ทำมันอยู่ สอง แพลตฟอร์มครับ ที่หลักๆก็จะมีทีม iBoss นะครับ ก็ทุกแพลตฟอร์มเลยเขียนว่าทีม iBoss iBoss ทีมภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยครับ แล้วก็จะมีช่องผมเองที่ทำจริงๆเราเป็นเราเป็นช่องที่เราดูแลด้วยกันครับมีช่องพี่อำนาจในทุกแพลตฟอร์มกับทีม iBoss นะครับ ก็คอนเทนต์มันก็จะคือคือคือเราทำคลิปมันเยอะมันก็เลยแบ่งกันลงฮะจริงๆมันก็เป็นบ้านเดียวบ้านหลังเดียวกันนะครับก็ติดตามได้ทั้งสองอันได้เหมือนกันมีเห็นหน้าเราทุกคนในแพลตฟอร์มเหมือนกันครับ
อาโอเคครับผมก็ฝากเพื่อนๆชาว Music Arms นะครับไปกด follow ทุกช่องทางของพี่ๆวง iBoss ด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arms ด้วยนะครับวันนี้ผมและพี่ๆวง iBoss และตัว Peavey Solo Portable พี เอ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.